เล่มที่หนึ่งตอนที่สามเส้นทางแห่งเพราะถูกโซ่เหล็กมัดล่ามเอาไว้จูชิงจึงจำใจต้องเดินไปข้างหน้าอย่างหมดหนทางทว่าในใจด่าทอไปถึงโคตรเหง้าตระกูลของซั่งกวานจือหนิงเรียบร้อยแล้วในฝั่งของหญิงสาวนั้นเพราะการมรณะซึ่งกวานจือหนิงจึงไม่กล้าแตะต้องตัวจูชิงทว่าอย่างไรเสียจูชิงก็ถูกโซ่เหล็กล่ามอยู่เจ้าเด็กที่ไม่เคยบำเพ็ญเพียรเดินบนเส้นทางแห่งยุทธจักรธรรมอะไรนางได้กันนั้นแล้วอย่าคิดว่าซั่งกวานจือหนิงทำอะไรจูชิงไม่ได้เช่นกันพอเมื่อยามใดที่จูชิงหยุดเดินเพียงซั่งกวานจือหนิงดีดนิ้วคานหนึ่งก้อนหินก็พุ่งเข้าใส่ร่างของจูชิงในทันทีพลังปราณาพันพึงปกคลุมทั่วทั้งก้อนหินทุกครั้งที่มันพุ่งใส่จูชิงก็จะทิ้งรอยแดงเอาไว้บนร่างความเจ็บคงอยู่นานหนึ่งถ้วยชาทำให้จูชิงเจ็บปวดแทบปางตายพอโดนเช่นนั้นแล้วแม้ว่าจูชิงจะเกลียดชังชัดมกวานจือหนึ่งมากขนาดไหนแต่สิ่งที่ทำได้มีเพียงก้มหน้าก้าวเดินต่อคิดไม่ถึงเลยว่าผู้ครอบครองศิลาผนึกวิญญาณพิชิตสวรรค์จะอ่อนหัดเฉกเช่นนี้เสียงเย้ยหยันสะท้อนก้องออกมาจากจิตวิญญาณของจูชิงจูชิงตกใจมากแรกเริ่มยังคงไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากที่ใดนั้นใครกระทั่งเสียงชราดังขึ้นมาอีกครั้งเจ้าโง่คานี้จิตวิญญาณของจูชิงสั่นสะท้านในหัวคล้ายแลเห็นภาพชายชราคนหนึ่งประจักษ์กายบนหลุมศพอาภรณ์อาบชโลมชุ่มโลหิตจ้องเขม็งมองเขาอย่างสมเพชเวทนาจ้าเจ้าเป็นใครเหตุใดถึงมาโผล่ในจิตวิญญาณของข้าได้จูชิงเอ่ยถามไปอย่างตื่นตระหนกชายชรากรอกตาแล้วพูดว่ามิรู้ว่าพระเจ้าตาบอดหรือไรถึงได้เลือกเจ้าเป็นผู้ครอบครองศิลาผนึกวิญญาณพิชิตสวรรค์ศิลาผนึกวิญญาณพิชิตสวรรค์หมายถึงหลุมศพนั่นนะหรือมาถึงยามนี้จูชิงตะลึงงันเข้าให้แล้วจริงๆเช่นนั้นแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจักฟื้นคืนชีพจากความตายได้อย่างไรถ้าไม่ใช่เพราะศิลาผนึกวิญญาณพิชิตสวรรค์ป่านนี้เจ้าคงกลายเป็นเศษดินเศษขี้เท่าไปแล้วชายชราแค่นเสียงหึหากท่านรู้ว่าข้าฟื้นคืนชีพจากความตายท่านก็ต้องรู้ใช่หรือไม่ว่าข้าเป็นใครข้าตายได้อย่างไรแล้วใครฝังศพข้าเอาไว้ที่นี่จูชิงตื่นเต้นมากยามแลเห็นโอกาสที่จะได้รู้เรื่องราวของตัวเองเขาพูดถามทุกอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจออกมาจนหายใจแทบไม่ทันถึงจะมีปาฏิหาริย์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับเขาทว่าจูชิงกลับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นราวกับสูญเสียความทรงจำก่อนหน้านี้ไปจนหมดสิ้นน่าเสียดายแต่ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าเป็นใครชายชรายักไหล่ท่านจะไม่รู้ได้อย่างไรจูชิงเบิกตากว้างจับจ้องมองชายชรา ชายชราเหลือบมองจูซิงแวบหนึ่งข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้บัดซบตัวไหนที่ผนึกข้าไว้ในศิลาผนึกวิญญาณพิชิตสวรรค์ถ้าท่านไม่รู้ก็ช่างเถอะจูซิงถอนหายใจทำท่าคล้ายกับจะไปจากที่นี่เจ้าโง่เจ้าจักยอมให้นางรังแกเจ้าต่อไปเช่นนี้รีชายชราเรียกจูซิงไว้ก่อนข้าไม่ได้เต็มใจเสียหน่อยแต่นางแข็งแกร่งเกินไปทั้งยังมีพลังลึกลับอันใดนั่นอีกข้าสู้นางไม่ได้เลยจูซิงพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยพลังลึกลับของสังกวานจืนหนิงทำให้จูสิงหวาดผวาแม้เขาจะพยายามเต็มที่แล้วก็ตามหากก็ยังมิใช่คู่ประมือของช่างกวานจือหนิงพลังลึกลับนั้นหรือเจ้าช่างโง่เขลาเสียจริงแค่พลังยุทธก็ยังไม่รู้จักอย่างนั้นหรือชายชราหัวเราะพลังยุทธคืออะไรอย่างนั้นหรือแสงวูบว่าประจักษ์ในจิตวิญญาณของจูซิงคล้ายกับคิดอะไรบางอย่างออกทว่ากลับยังมิอาจเข้าได้ใจแจ่มแจ้งพลังยุทธคือการรวบรวมพลังปราณฟ้าดินเป็นหนึ่งเดียวข้ามก้าวความสามัญธรรมสู่ความเหนือชั้นหาได้เทียมชายชราพูดอย่างภาคภูมิใจแข็งแกร่งขนาดไหนสามารถเอาชนะนางได้หรือไม่จูซิงถามฮึเจ้าสามารถฉีกร่างสิงสารสัตว์ได้ด้วยมือเปล่าหรือจะให้ประมือกับคนร้อยคนก็ย่อมได้ซึ่งมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพลังยุทธเท่านั้นจอมยุทธที่แท้จริงนั้นสามารถตัดขาดแม่น้ำทำลายภูเขาได้ด้วยฝ่ามือเดียวจะแผดเผามหาสมุทรหรือทลายปฐพีย่อมได้ทั้งนั้นกับอีแค่สยบสตรีโสดเพียงคนเดียวหาได้เหลือบากว่าแรงไม่ใช้ชลาเบะปากดอกแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวจูซิงสะดุ้งหยองตัดขาดแม่น้ำหลายภูเขามันใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำได้อย่างนั้นหรือพลังยุทธแบ่งออกเป็นเก้าชั้นพลังใหญ่ทุกขั้นพลังใหญ่มีเก้าขั้นพลังย่อยหากฝึกปรือเก้าขั้นพลังย่อยสำเร็จก็จะกยกระดับไปสู่ขั้นพลังต่อไปชายชราอธิบายถามต่อแล้วเก้าขั้นพลังที่ว่ามีอะไรบ้างหรือจูซิงหลอมกายาร่างกายเป็นรากฐานของทุกสิ่งหากต้องการเดินบนเส้นทางแห่งยุทธจะต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งเสียก่อนในขั้นพลังนี้ผู้บำเพ็ญเพียรยุทธจะดูดซับพลังฟ้าดินเป็นลมปราณเพื่อเสริมแกร่งให้กับร่างกายเคลื่อนย้ายลมปราณอันเป็นพื้นฐานของพลังยุทธควบคุมพลังลมปราณได้มากขึ้นจนสามารถสังหารศัตรูได้ในระยะหนึ่งจริงสร้างลมปราณกับลมปราณในกายาประหนึ่งเตาหลอมลมปราณยกระดับมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องหลอมลมปราณลมปราณทั้งกายจักเข้มขุ่นมากเป็นพิเศษโลหิตเปรียบดังไฟกระดูกเปรียบดังหยกไขกระดูกเปรียบดังน้ำแข็งหรือจักเรียกว่าผู้เยี่ยมยศย่อมไม่ผิดสามารถทลายภูเขาเรียกว่าผู้เยี่ยมยศย่อมไม่ผิดสามารถทลายภูเขาหน้าที่ได้โดยไม่ใช่เรื่องยากหลอมกายาเคลื่อนย้ายลมปราณสร้างลมปราณหลอมลมปราณสี่ขั้นพลังเองไม่ใช่หรือแล้วห้าขั้นพลังที่เหลือล่ะจูซิงยกมือขึ้นนับนิ้วยังมิทันเริ่มขานก็จักวิ่งแล้วงั้นรีรู้หรือไม่ว่าจอมยุทธบางคนถึงจะทำทุกวิธีทางก็ยังไปไม่ถึงขั้นหลอมลมปราณอีกอย่างรู้มากเกินไปก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์กับเจ้า ชายชราลูบเคราตอนต่อไป